สวัสดีค่ะ KNcrazy เองนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่เกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็มาอยู่กันในโปรเจกต์ Minecraft Crazy Monster เองค่ะ เย้ ห่างหายกันไปนานพอสมควรเลยนะคะ ขอโทษด้วยนะ พี่ขวัญไม่ค่อยได้มา cast เลยอะโอเคค่ะ วันนี้นะคะ พี่ขวัญก็คิดว่าจะมาทำห้องปรุงยานั่นเองนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะทำตรงนี้นั่นเอง นี่ แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะขอenchant ดาบเรานิดนึงแล้วกันนะคะ เพราะว่าลงไปนรกนี่มันโหดมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะว่าจะ enchant ได้ขนาดไหนเนาะ ตัว enchant พี่ขวัญมันดูไม่ได้ว่ามันได้ค่าอะไรเฮ้ ถ้าเกิดเราทำดาบ 30 ไปเลยมันจะโหดเปล่าวะ <laughs> อ่ะ โอเค โอ้โห Attack นะคะ บวก 10 เลยนะคะ โหดมาก โอเค น่าจะพอโหดอยู่นะ <laughs> ต้องเวล 30 แน่ โอเค ชุดนี้ไม่น่า enchant ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปนรกกันดีกว่านะคะ เพื่อจะไปหาแท่งเบรสนั่นเอง เมื่อวานนะคะ live stream ไปนะคะ แต่พอดีอ่ะทีเนี้ย mod พี่ขวัญมันดัน crash นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็โอเคค่ะ รู้ต้นตอแล้วนะคะ ว่า mod อะไรมัน crash นั่นเองนะ เพราะว่าเข้านรกไปปุ๊บหลุดเลยอ่ะ คือแบบก็งงๆว่าเอ๊ะทำไมอยู่เซิร์ฟแล้วหลุดล่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่นรกแล้วนะคะ มันก็เป็นสถานที่ที่รู้สึกว่าจะน่ากลัวพอสมควรนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาหวาดไปด้วยนะคะ ต้องขุดหวาดไปด้วยนะ แหม เอาไปปลูกที่บ้านนะคะ อาม่า ลืมทำที่ขุดมา ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปปลูกในบ้านเรานั่นเอง โอเค ขอขึ้นหน่อยสิ ตรงนี้ก็มี เอาไปให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าก็อาจจะต้องปลูกเยอะนิดนึงเนาะ นี่ เอาไปเลย โอเค พร้อมยังขวัญ <laughs> พร้อมที่จะลุยหรือยัง เฮ้ย มันต้องน่ากลัวมากแน่เลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนี้แล้วกันนะคะ อุ๊ย ทำไมมันเป็นแบบ อ้าว ตกใจ ทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ อุ๊ย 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 เฮ้ย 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 What the โอ้ย ตกกระจายหมดเลยไอ้บ้า โอ้โห นรกนี่มีแต่ monster อะไรก็ไม่รู้นะคะ เต็มไปหมดเลยเนาะ น่ากลัวมากอะแต่ละตัวแบบ <laughs> โคตรน่ากลัว โอเค เฮ้ย เจอกล่อง มีกล่องนะคะ แล้วก็มีอานม้าด้วย โอเค เก็บมาแล้ว ทางตรงนี้ไปไหนอะ โอเค มันจะมีทางตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นทางขาดค่ะ <laughs> ไม่เอาดีกว่า กลับ มันทางขาดแล้วอะ ไปตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้นะคะ ตรงนี้จะโผล่ขึ้นข้างบน แต่ว่ามันอันตรายจังเลยวะ อ้าวตาย <laughs> โอ้โห ตายง่ายเกินไปปะเนี่ย Oh my god โอเคค่ะ ขวัญว่านะคะ ถ้าเราไปนรกกันอีกรอบเนี่ย ไม่น่าจะรอดนะคะ เดี๋ยวเราจะทำแอปเปิลทองดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็มีแอปเปิลแล้วนะคะ เราต้องใช้บล็อกทองนั่นเอง มา โต๊ะ craft ฉันอยู่ไหนเนี่ย เอ้ย โอเค มีแอปเปิลแค่3ลูกเองนะคะ ชึบ โอเค ตอนนี้นะคะ มีแอปเปิล4ลูกนั่นเอง โอเค น่าจะพอนะคะ น่าจะพอแบบว่าประทังชีวิตอยู่ได้นานนิดนึงนะคะ ไปะ ไม่ต้องตามมาแต่เอง เขาไปประจนภัย กลับบ้านไปนอนซะนะ ทำไมเขาไม่อยู่ตรงเนี้ย ไม่กลับบ้านไปนอนวะ โอเคค่ะ ตอนนี้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปหากระเป๋านั่นเองนะคะ เพราะว่ามันจะร่วงนะคะ ถ้าเกิดเราตายเนาะ ไอกระเป๋าที่เราใช้อะ เรนโบว์อะ ทางไหนแล้วนะ ลืม <laughs> พระเจ้า ศพฉันอยู่ตรงไหน แล้วฉันเดินมาตรงนี้ได้อย่างไร ฉันยังงงๆอยู่เลยนะเนี่ย ประเด็นคือขวัญจำทางไม่ได้ <laughs> เฮ้ย แต่เราเจอเบสแล้ว หลบแป๊บ หลบแป๊บ ดูดิคะ ไฟ ว้าว ไฟ ไฟ ฉันจะเอา ดอกไม้ฉัน ดีมาก อุ้ย โอเคค่ะ เราได้มา2อันนะคะ เฮ้ย เกิดอีกแล้ว ไม่มีธนูเลยให้ตายสิ <chuckles> โอเค เดี๋ยวเราจะใช้ปืนอันนี้นะคะ เพราะว่ามันใกล้พังแล้วไม้คทานี้ อ้าว อ้าว ร้อนมาก เอ้ย ไม่ใช่ กดผิด เราจะฆ่ามัน ฆ่ามัน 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 นี่แน่ ฆ่ามัน โอ้ย โอ้ย ร้อน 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 พังแล้ว อาวุธฉัน โอ้โห ไม่พังไวจังอะ โอเค เราจะไฟเลยนะ นี่แน่ มาสู้กัน มา นี่แน่ ตาย ต้องตายไป เอ้ย ตาย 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 ขอบคุณนะ ตายแล้ว นั่นแหละ ดีมาก โอเคค่ะ เกิดมาอีกแล้ว นี่เนี่ย <laughs> มาฟาร์มเรื่อยๆตรงนี้เลยนะเนี่ย โอ้โห สบาย ได้มากี่อัน แค่5อันเองอะ ทำไมน้อยจัง เฮ้ย มีอีก2ตัวอยู่ตรงนี้ เฮ้ย นี่แน่ สมน้ำหน้าตายไปซะ จงตายไป นั่นแหละ อี <laughs> เมามันมากตอนนี้พูดเลย โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้เบสมาประมาณ 8 แท่งแล้วนะคะ อ้าว skeleton เนาะ เหมือนโลกหมุนมากเลยนะคะ โอเค ตอนนี้เราจะต้องไปหากระเป๋าของเราแล้วนะคะ เฮ้ย จุดตายอยู่ตรงไหนเนี่ย รู้สึกว่าจะต้องขึ้นตรงนี้ไปใช่ไหม เสร็จแล้วเราขึ้นมาตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ เราไปทางไหนวะ เราไปทางนี้ใช่ปะ <laughs> โอเค น่าจะใช่นะคะ โอเค เจอแล้วกระเป๋าของฉัน เก็บกลับมานะคะ กระเป๋าของเรา โอเค เรียบร้อยนะคะ หุย นั่นมันตัวอะไรอะ โอ้โห ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ของเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็สามารถช้อปปิ้งในนรกได้นะคะ โอ้โห โหดไว้ อย่า อย่ามายุ่งกับฉัน โอ้โห ติดไฟ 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 monster แต่ละตัวมันโหดมากเลยนะเนี่ย ไอตัวยักษ์มาเหอะมา อ้าว ฮ่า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  ไอตัวยักษ์มาฮือมา อุ้ย ลาวา อย่านะ อย่าฆ่าฉัน ฉันขอโทษ อ๋อ โอ้ย ลาวาไหลใส่ โอ้ย โอ้โห มันจะเยอะไปไหนเนี่ย อย่าฆ่าฉันนะ ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจ <laughs> น่ากลัวจัง <laughs> อย่าฆ่าฉันเลย อุ้ย ตัวอะไรเนี่ย ไอ้เจ้าตัวนี้ ฉันต้องฆ่ามัน มันมีไฟสีเขียวด้วยอ่ะ โอ้ย มีแต่ monster น่ากลัวทั้งนั้นเลยอะ เฮ้ย ฉันจะต้องเข้าข้างในนี้ ฉันจะได้ปลอดภัยนะคะ โอเค เราต้องเข้าไปในนี้นะ เราจะปลอดภัย ว้า โอ้ย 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 อย่าเพิ่งมายุ่งกับฉันดิ โอ้ย ปลอดภัยทุกทีนะคะ โอเค โอ้ย ตรงนี้จะหวาดอีกแล้วปะ ขุดไปปลูกนะคะ เพราะว่าถ้าเราจะทำยาต้องใช้หวาดเยอะๆเลยนะคะ เฮ้ ยานี้พี่ขวัญก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราต้องเรียนรู้กันอีกเยอะเลยนะคะ ว่าทำยังไงให้เป็นยาอะไรนั่นเองนะคะ เพราะว่าเท่าที่ทำเป็นก็รู้สึกว่าทำเป็นแต่ยาฮิวอย่างเดียว <laughs> โอเค เก็บของกัน ชึบๆ อาจจะกระตุกนิดนึงนะคะ ลงมานรกนะคะ เพราะว่า monster มันเยอะมากเลยนะคะ ซ้ายขวา ซ้ายขวา ได้ยินเสียงแก๊สนะ แต่ไม่รู้ว่าแก๊สอยู่ไหน อ้าย ทางตัน เดี๋ยวเราจะไปทางนี้ดีกว่านะคะ ตันอีกไหมในทางเนี้ย โอเค นี้ลงข้างล่างนั่นเองนะคะ ว้าว ฉันเจอกล่องอีกแล้ว อี ฉันจะมาเอาของในกล่อง ดีมาก ไว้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  โห มันโหดจังเลยวะ เรามาเจอเบสอีกแล้วนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวอะไรตามฉันมา เจ้าคือตัวอะไร เจ้าอยากตายใช่ไหม <laughs> โอเค จัดการก่อนดีกว่า วู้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 ฉันไม่กลัวเธอหรอก ตายซะ นี่แน่ ไม่ค่อย drop เลยแฮะ เราไปทางนี้กันต่อดีกว่า เฮ้ย นี่มันหมูซอมบี้เหรอ ตายไปซ้ายหมูซอมบี้ ทางนี้เป็นทางอีกแล้วนะคะ เป็นทางที่รู้สึกว่า ยาวไกลมาก เดี๋ยวเราลองมาทางนี้แล้วกันเนาะ ปักไฟ มีอะไรไหม ตรงนี้มีคอชนะคะ โอ้ทางไกลมาก วิ่งแป๊บ วิ่ง4x100แล้วก็ <laughs> ทางตัน <laughs> วิ่งมาทำไม ทางมันตัน รู้สึกว่าเราควรจะทำธนูนะคะ แต่ว่าพี่ขวัญยังไม่ได้ทำเลย สองข้างทางนี้ก็รู้สึกว่าจะฝั่งนี้จะตันเนาะ ฝั่งนู้นจะไปได้อีกไกล แต่ว่าเราไปมาแล้วไม่ใช่เหรอ โอเค ทางนี้ก็รู้สึกว่าจะ ลงลาวานะคะ เดี๋ยวเราเอาโพนี่มาบินเล่นดีกว่า This is a pony เจ้าหญิงโพนี่ปะ เราจะไปบินสำรวจโลกกันดีกว่า อุ้ย สัตว์ประหลาดน่ากลัวมากเลยนะคะที่นี่ อุ้ย โพนี่ หัวติด <laughs> นรกนี่ช่างกว้างใหญ่จริงๆเลยนะคะเนี่ย มันมีอะไร อ้าว มันมีอะไรที่เราต้องการบ้างไหมเนี่ย เราไปไหนกันดีอะ จริงๆเราได้ของที่เราต้องการแล้วอะ เรากลับบ้านเลยดีกว่าไหม <laughs> มันอันตรายมากเลยที่เนี่ย เอ้ย เก็บ girl สักหน่อยนะ อย่ามาไฟฉัน ไอ้เจ้าตัวมันแปลกประหลาด โพนี่กลับก่อนนะ <laughs> ขุดไปสักนิดนึงนะคะ ไหนๆก็มาแล้วเนาะ เฮ้ย เอ้ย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  อุ้ยอุ้ย ตัวอะไรเยอะแยะก็ไม่รู้ โอ้โห ไม่นะ ไม่นะอย่าทำร้ายฉันเลย อะตาย <laughs> โอเคค่ะได้เวลากลับบ้านนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาคราฟที่ปรุงยากันเลยดีกว่านะคะต้องใช้ cobblestone นั่นเอง cobblestone โอเค เอาอันนี้วางไว้ตรงกลางนะคะแล้วก็ cobblestone ได้มันแล้ว ซึ่งเราจะทำโต๊ะอะไรไปวางเดียเอาเป็นโต๊ะหินธรรมดาแล้วกันเนาะ โอเคเดี๋ยวจะทำไว้2อันนะคะ ตรงนี้เป็นที่ enchant ตรงนี้เป็นที่ปรุงยา ได้แล้วที่ปรุงยา เดี๋ยวเราจะต้องทำเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำ infinity ตรงนี้แล้วกันนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะทำน้ำ infinity ตรงนี้นะคะ ยึบ มันไม่สวย เดี๋ยวจะปกปิดด้วยบล็อก นี่ฟึบฟึบ โอเค ขาดอีก2บล็อกนะคะ <laughs> โอเคค่ะเพื่อความสวยงามนะคะนี่ ต่อไปก็จะวางน้ำตรงนี้นะคะ วางตรงนี้ด้วย วางให้หมด แล้วก็วางตรงนี้ด้วยนะคะโอเค เห็นไหมมันก็จะเป็นน้ำ infinity แล้วถึงเราจะตักขนาดไหนน้ำมันก็ไม่หาย <laughs> เราก็ต้องการอะไรอีกอะรู้สึกว่าเราทำ2อันได้เลยนะเนี่ยเพราะว่า เรามีแท่งเบสเยอะอยู่อะโอเคเดี๋ยวเราทำ2อันดีกว่า จึ๊บ นี่ทำที่ปรุงยา2อันเลยนะคะ ตาดา เป็นที่ปรุงยา2อันนะคะแล้วก็ตรงนี้น่าจะต้องเป็นกล่องนะคะเพื่อเอาไว้เก็บของเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวทำกล่องไป2อันนะคะ ปึ๊บเรียบร้อย รู้สึกว่าตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีขวดแก้วเท่าไหร่เลยนะคะเดี๋ยวต้องคราฟก่อนเนาะโอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็มีกล่องแล้วนะคะแต่ขวัญรู้สึกว่า มันไม่ค่อยสวยอะเราจะตกแต่งแบบไหนให้มันดูสวยดีนะ โอเคเดี๋ยวขวัญจะไปคราฟอีกแบบหนึ่งมาดีกว่านะคะเป็นโต๊ะอีกแบบหนึ่งเนาะ แบบนี้มันไม่สวยเลยอะ ทำแบบเคาน์เตอร์ดีกว่าน่าจะสวยดีเนาะ ชึบชึบชึบ ทำไว้2อันแล้วกันค่ะ จึ๊บจึ๊บ โอเคได้มาแล้ว2อันนะคะเดี๋ยวเราลองวางดูนะคะว่ามันจะตลกหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ โอเคทุบตรงนี้ออกจึ๊บ จึ๊บ ของเต็มค่ะ <laughs> โอเค วางไปเลยค่ะ เออ มันก็ดูดีกว่าเยอะนะ <chuckles> ต่อไปตกแต่งอะไรดีอะ มันโล่งไปเปล่า จริงๆมันควรจะต้องมีอะไรอะ มีอะไรมากกว่าเนี้ย <chuckles> มันดูโล่งเกินไปอะ ใช้ painting แล้วกันค่ะ ให้ดู เราจะมีประติมากรรมฝาผนังแถวนี้ <chuckles> ปรึ๊บ เอ๊ะ ไม่สวยเลย เออ นี่แหละ ดูเข้ามากเลยนะคะ <laughs> เป็นที่ผลิตยาแบบน่ากลัวนิดนึงนะ เป็นลูกบรรพบุรุษนิดนึงนะคะ นี่ ประติมากรรมฝาผนังของเรานี่แบบว่า ต้องติดให้เต็มเลยนะคะ <chuckles> โอ้โห แค่นี้นะคะ ก็สวยงามฟรุ้งฟริ้งแล้วค่ะ <chuckles> โอเค ตรงนี้นะคะ เราจะทำเป็นห้อง ปลูกหวาดแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราจะทำทางลงไปตรงนี้เนาะ ต้องมาขุดกันอีกนิดนึงเนาะ ไป เราจะขุดตรงลงไปเลยนะ เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดเดินลงมาปุ๊บ ขุดลงมาอย่างนี้ ขุดลงมาอย่างนี้นะ แล้วก็ลงมาอีก ลงมาตรงนี้นะคะ โอเค ตรงนี้แล้วกันค่ะ ฟรึบ เฮ้ย เจอแร่ด้วยอะ <chuckles> เดี๋ยวนะมันมืดมากเลยในนี้ ปึ๊บ ปักไฟนิดนึงนะคะ โอเค ขุดกันต่อนะคะ โอ้โห แร่เยอะมากเลยนะคะเนี่ย ดูหู โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ห้องปลูกหวาดของเราก็เสร็จแล้วนะคะ แต่ไม่แน่ใจนะคะว่าดินของเราจะพอหรือเปล่า <laughs> โอเค วางเลย ฟึบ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  ฟึบ พอหรือเปล่านะเนี่ย สงสัยต้องลงไปนรกอีกแป๊บหนึ่งแน่เลยเนี่ย <laughs> น่าจะไม่พอ เห็นไหมบอกแล้วว่าไม่พอ <laughs> โอเค ปลูกเลย ฟึบ นี่ ชึบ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  เย่ ปลูกไว้เลยนะคะ ฟึบฟึบฟึบ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวทำบันไดเดินลงมาดีๆแล้วกันนะคะ หิวจังเลยอ่ะ มีอะไรกินบ้าง โอเค วันนี้จะกินสเต็กนะคะ เอาไปเวฟดีกว่า จะกินสเต็ก เวฟเลย เสร็จแล้ว วางใส่จาน นั่งเก้าอี้ แล้วก็กินเลย โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็อิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปนรกกันอีกแป๊บหนึ่งแล้วกันนะคะ มา ฉันพร้อมแล้ว ฉันจะลงไปนรกอีกแล้วน่ะ <laughs> มันช่างน่ากลัวมากเลย อ้า อุ้ยอุ้ยอ้าย skeleton อะไรตัวใหญ่ขนาดนี้ <laughs> น่ากลัว อ้า ตก อ้า อ้า ตกลงมา เอ้ย หมู creeper เดี๋ยว อย่าพึ่งดิ โอ้ย ลาวาท่วม ไม่ ปล่อยฉันออกไป ไอ้ยักษ์บ้า ไอ้ยักษ์บ้าพลัง ปล่อยฉันออกไป โอ้ยโอ้ย ตายแน่เลย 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 เฮ้ย นี่ไง โอ้ย ขอบคุณนะ เอา ลาวา ลาวาไหล <laughs> ไอตัวบ้านี่ชอบปล่อยลาวามากเลย ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม หลบลาวาแป๊บ ไม่แน่ใจนะคะว่าจะพอหรือเปล่าเนาะ นี่ ไอ้ นี่ ไอ้ นี่ นี่ นี่แน่ นี่แน่ อุ้ย ยังไม่ตายอีกเหรอ อุ้ย อ้าย หมู skeleton นะคะ เฮ้ย ใจเย็นดิวะ ค่อยๆพูดค่อยๆจากัน โอ้โห ตัวอะไรบ้างอะ อ้า อย่าทำร้ายหนูเลย โอ้ยอ้าอ้าอุ้ยตัวอะไรเยอะแยะเนี่ย โอ้ย โอ้โห ตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะ เต็มไปหมดเลยอะ เอ้ย รอจากตรงนี้กันดีกว่า เฮ้ย ทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้เนี่ย อ่ะ โอเค ลงมาหลบตรงนี้ก่อนดีกว่านะคะ พูดเลยนะคะว่าถ้าเกิดมาเดินอย่างเงี้ยจริงๆนะ หลงทาง <chuckles> หลงทางแน่นอนอะ ตรงนั้นมันน่าสนใจจังเลยอะ ขี่ม้าไปดีกว่า อ้อ ว้าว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  เจออาน3อัน หุย ก็ถือว่าคุ้มนะคะเนี่ย โอเค เรามาฝั่งนี้แล้ว ฝั่งนี้จะมีอะไรหรือเปล่า มีกล่องอีกแล้วนะคะ ปึ๊บ โอ้โห เจออานเยอะมากอะ ถือว่าดีมากเลยนะคะ เราจะได้ไม่ต้องคราฟเองนะคะ ฝั่งนู้นมีกล่องอีกแล้ว แต่ว่า มันมี monster โหดๆด้วยนะคะ อย่าได้ไปกลัวค่ะ KNcrazy ห้ามกลัว ห้ามกลัวอะไรทั้งนั้น เอาสิ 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 อย่าพึ่ง อย่าพึ่งตาย อย่าพึ่งตายนะ เอ้ย ทำไมตายยากจังเลยตัวเนี้ย นี่แน่ ฮ่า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  สมน้ำหน้า ไฟดับ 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 ไฟดับเร็ว โอเคค่ะ ตอนนี้ไฟดับแล้วนะคะ เราก็ โอ้โห มีของเต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวขอโด้ของก่อน เจออานมาเยอะมากเลยนะคะ ตรงนี้มีกล่องเยอะมากอะ แต่ของก็ไม่ใช่ของที่โหดเท่าไหร่นะคะ เป็นของแบบ ธรรมดาธรรมดานะคะ โอเคค่ะ ก็ตายมานะคะ แล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านกันอีกแล้วนะคะ ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่า 20 อันจะพอหรือเปล่า ก็น่าจะพอแหละมั้ง โอเค วางดูนะคะ พอหรือเปล่า โอ้โห โอเคค่ะ พอนะคะ โอ้ย รู้สึกโล่งอกนะคะ เราจะได้ไม่ต้องลงไปอีก ชาตินี้ อย่าหวังว่าจะได้เจอกันอีกเลยนะนรก ฉันจะไม่ลงไปอีกแล้ว <chuckles> น่ากลัวมากอะ เฮ้ย เอ้า อย่าทำร้ายหมาฉัน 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 อย่าทำร้ายหมาฉันนะ เดี๋ยวตายกลับเข้าบ้านไปเลย โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ห้องปรุงยานะคะ แล้วก็ห้องปลูกหวาดนะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ดูสิ ผลผลิตของเรานี่แบบว่าเติบโตเร็วมากเลยนะคะ โอเคค่ะ part หน้านะคะ ถ้าเกิดน้องๆอยากให้พี่ขวัญทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆ